ตามใจตามอันนี้ประสงค์ว่าเขาว่าไปนั้น แล้วแต่กระทวายแล้วชายไรก็ได้
นี่ผมมาจันนะแม่ไม่บายอยู่แก่บ้านใคร ช่องคนพอแม่นใครปั่นเรือจะเรืออยากให้กินปลาดุกสักตัว อยากให้กินแกงปลาดุก
แล้วใจละ
ผมกับพอเอาแบตไปทง ทงในน้องนั้นเลยติดปลาจอนรักเถาว่าเข้าได้
ฮะ
พอปล่อยจ้ะ
เจ๊
แกไม่เอาเลยแม่กินปลาดุกต้องเอาปลาดุก ได้ปลาจอนเถาว่าเข้าพอปล่อยจ้ะ
แหล่มันตา
พ่อว่าพอปล่อยแล้วปลาจอนนั้นไม่ไปยังขึ้นมาให้ได้
อ๋อมันอยากให้มึง
ขึ้น
เออมันยังขึ้นมาแล้ว
กินเลย
ขึ้นมาพ่อสงสารเดี๋ยวนี้พาไปโรงพยาบาล พาปลาช่อนไปโรงพยาบาลแล้วไปให้น้ำเกลืออยู่สี่วัน
ปลาจอนไรไอ้ลูกไอ้เทง
มันหัวเสียน
หรือที่นี่แต่
มึงพูดดังๆกันตา มาอุ้มมามุมงำ
และตามใจเขาฮอกหรือเชื่อเพนหรือที่นี้ ปลาช่อนไล่เข้าโรงพยาบาลหรอก จัดไม่รู้เรื่อง นี่ล่ะหรือที่กลับเมืองไม่มาพุทธแกนี่จำไว้
ดื้อ ให้หนังแต่ส่วน
วัดนี้ไอ้เถงจะไม่เข้ามาแล้ว
ไม่เข้าวัด
ไม่เข้าวัด
มือเข้าเลย
เข้าต่างหลังวัด ต่างหน้าวัดไม่เข้า
แล้วนี่แล้วก็ว่าแล้ว
ใช่
มันคนไม่ศึกษาเราเรียนกับปันนี้ เล่ลูกเจ้าใจเขามั่งถ้ามึงเอาจั่วยางเขามั่งที่ลั่งได้ไปช่วยพัฒนาประเทศชาติให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง อย่าให้เป็นคนล้าสมัยดอยสมัยเหมือนประเทศ อื่นๆเขา มาช่วยกันปรับปรุง ส่งเสริม เอาตา
อาจารย์ อาจารย์
ว่าหรือ
ที่มาเรียนวิชานี่นะฉันต้องโทษอาจารย์นะที่บังคับให้พี่เท่งกับพี่นุ้ยเรียนวิชาต่างๆ ทำให้ฉันต้องกลับไปบ้านเมืองของฉันทำความต้องไปพัฒนาบ้านเมืองด้วยตัวของฉันเองโดยไม่มีผู้ช่วยอะไรเลย
แล้วปั่นเปลือมือทอดมันแล้วสามคนก็เอาไปให้หมดเลย
อาจารย์สอนแต่กลางวันแต่กลางคืนอาจารย์ไปไหน
กูก็ออกไปเลยทิวทัศน์ของเมืองมั่งเลย
เอ็นไปต่างกุดลั่งแม่กุดแบชี ฮะ
แม่ชีก็บอกกูไอ้ไปแหล่นั่งกูไปแหล่ว่าไปแล้วยังนี่
อ่า ว่างนักหน้าแล้วกับแม่ชีอันหรือที่เนียน
เอา ทำอาหารไหว้กูล่ะ
ดีจังอันตนหรือที่เออดีอุบาท
อ่ะ
อ๋อนั่นแหละกูเห็นประตูโฮเม็ด
ใช่หรอ
หรือแหกชัด
อันนะ
เออ
อย่าไปพูดออกเลยอย่าไปพูดออกเลยมายืนหน้าเนี่ยแบบ
ประตู
เล่นทักคืนที่คืนนี้บ่ได้พูดมั่ง
เออ ตื้อได้แล้วมึงอย่าแลกเลยนะ
เออ
ไอ้ตาปนันเน่น้อง เราครับผมว่านะเป็นไม้พอดนายได้มั้งค่อยกลับบ้านกลับเมือง
อะไรผมว่า อ๋อ ไอพรนั้นก็ เอียวก็ได้ จะง่ายข้องดีทุกคนแต่ต้องมีข้อแม่
กล้องดีวัดเตือนฉันไม่เอา
ว่าไปแล้วถ้าเอาพรจากพอไปแล้วต้องมีข้อแม่หนึ่ง ว่าตายทุ่นโบสนี่หลอดไม่ได้
อย่าลอดใต้ทุนโบสนะ
เออ
ถ้าปนันกาว่าหน้าอย่าลอดวันเราอย่าข้ามมันเลยอาจารย์ นะ
นั่นแหละ อย่าเจ้าข้ามวัน อย่าลอดตายหัวหน้าอย่าลอดตายทุ่นโบส แล้วจะปฏิบัติได้ดีรับรองว่าข้องที่ของพอนี่ดี ถ้ายิ่งพิษแล้วไม่ถูก
เออ
งานกุดแม่ชีก็กูรอได้กันนะ
ไอ้ไรมึงเหลาล่ะลูกไอ้โน่นนุ้ย
ไอ้ ไอ้นั่นทางข้าวฉุกเฉินก็ตายทุนแม่เชียน
ไอ้เรื่องเดียวอ่ะไอ้นั่นมันเกลียวอ่ะ ปลองรักษาความปลอดภัยนะแล้วนี่แหละไอ้หนุ่ยไอ้เถงเออ
ใช่
มึงอีกลับนี่ พอนี่เป็นห่วง
เป็นห่วงเรื่องไร
เรื่องบัวบอก
อ๋อนี่ถ้าจานไปมาความว่าต้นต้องอดกินใบบัวบก
เออ
ปันนี้เพื่ออาจารย์ ต้นชอบไม่ใช่เออใบบัวบก
นั่นแหละ
นี่ถ้านายเถงกลับเมืองแล้วไม่มีทางที่เรื่องพอจะได้กิน เพราะใครไม่เข้ามาวัด ไม่เคยไปเอามาให้กินไม่ไม่มีใครเอามาเคนให้
มึงต้องหาวิธีให้ได้แหละหรือว่า
ปันนี้แต่ต้นไปนอกทองกับผมเพื่อ
ทำอะไร
ไปแล้วว่าหัวหน้าน้อยก็ยังบัวบอกมากมาก เพราะมีเคนหัวหน้าไว้ให้ อ่ะ แล้วก็ให้ต้นไปทอดเอาเองเลย
แล้วพาไรไปทอดบัวบอกเหรอ
เออไม่ทอดก็อยากกินมาแหละ อ๋อ
อ่ะเหลือกับป่านนั้นกูวะ
แน่ยายนั่นเอาเว้ย
ไอ้ลาว
ขี้มูกหัววัน ห้าก็ตาขี้มูกหัวใครอยู่ในป่าหลอกๆกัน นั่นแหละไปถึงกอดคอเลยบอกตักวักแล้วกอดคอขวดขี้มูก
เอาเถอะเองตา
ย่าดียัน ตับอังเหลานี่
เออพูดเรื่องมากเลิกเลิกเฮ้ลูกกำปนาด นะ วันนี้ก็พอว่าเห็นสมควร ที่เจ้าจะต้องกลับไปบ้านเมืองพัฒนาประเทศชาตินะ ก็นำความรู้ที่พอนี่แหละซ่อนไว้ ไปพัฒนาว่าถ้าไม่กลับก็ไม่ได้แล้วเห็นว่า
จะปัตนาอยู่วันละตีโป้งหัวไปนี่
เพราะว่าถ้าไม่กลับไม่ได้มึงรู้ไหมใจเหตุไร
ใช่
บอกก็มูตูก็ประกาศแล้วว่าแค่นี้คนแค่นากรคนตก
อันแหละน้ำท่วม
อะไรกูตีกูอยู่บันปลื้อแล้วนุป่านี่กูว่ากลับไปถึง
อืม
ได้ช่วยกันแล้วแหละ
ฤาษีได้หนุ่งยามแล้วลูกเออ
อ่ะขนาดเขาจ้ะไอ้เจ้าทั้งสามคนในโจกดีสวัสดีมีใจเนาะคิดไอ้ไรก็ได้ฮัน นะต่างพอสี่ประการ
อาจารย์
ฮะ
ผมขอลาเลย นายเทงก็ล่า
ล่าไรมันยังแล้วเล่ามันพ้นเดือนสิบมาแล้ว
ไม่จ่ายก็ล่าอันเนี้ยหรือที่เนี่ยโบ ก็แลกเรื่องข้อล่าไปมาล่าไว้ไม่จ่ายก็แลกเรื่องลากิน ปลำแต่จันนี่
มันอิ่มหรอก อืมเอาจ้ะ ขนั้นอาตมาลาข้าวกุฏิก่อนให้เจ้าโชคดีเลย
เตือน เตือนไม่ปักล่าเราแล้วไม่เราล่าเตือนเตือนไม่ต้องล่าเราแล้ว
อุลาคนเล่โรมึงอุลาไรมึงหรอ
เออจตุพลสีประการน้องหน้าจานาย น้อมรับไหวใส่เกษาและเราเดินเข้าป่าใหญ่ เดินชมวิวทิวป่าแล้วสบายใจพบกันไม่โอกาสหน้า โอวาสวัสดี
ไปพี่เท่งพี่นุ้ย
และสวัสดีพบกันไม่โอกาสหน้า เอ้ยสวัสดี ขอได้รับความขอบพระคุณจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
เราจะพบกับบรรยากาศแบบนี้ได้ทุกวันจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ และพรุ่งนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับการประกวด พาต้าหนูน้อยนพมาศนะครับ วันนี้เราคงต้องลากันสำหรับเวทีตรงนี้ครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ และเชิญช้อปปิ้งกับผลิตภัณฑ์หัตถกรรมสินค้าพื้นเมืองจากภาคใต้ทุกๆจังหวัดได้เลยครับ ขอบพระคุณมากครับ